นกเขาชวาตัวนี้ รอดมาครับ ตัวคู่กันตายไปแล้วหนึ่งตัว เพราะว่าไม่แข็งแรง ไม่กินอาหาร3 วันตายเลย ตอนนี้ก็ขนกำลังเต็มครับ รู้สึกว่าก็กินอาหารได้ดี รอดูครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ อาหารที่ให้กินเป็นอาหารนกขุนทองครับ แล้วก็ใช้เครื่องบดกาแฟเป็นตัวบด แล้วก็ผสมน้ำอุ่นนะครับ กับน้ำเย็นให้ไม่ร้อนเกินไป ให้นกกินตั้งแต่เด็กครับ ตอนนี้ อายุน่าประมาณสัก เดือนครึ่งได้ครับผม ผมตั้งใจไว้ว่าจะปล่อยนกตัวนี้ครับ เมื่อเขาแข็งแรงไปสู่ธรรมชาติ แต่ว่าไม่รู้วิธีที่จะ ปล่อยยังไงให้นกเรียนรู้อยู่กับ อาหารในธรรมชาติได้ หรือว่าวิธีการหาอาหารครับผม ใครมีความรู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ตอนนี้ผม ซื้อ ข้าวฟ่างมาให้นกครับเขาชวา แต่ว่านกเขาชวายังตัวนี้ยังกินไม่เป็นครับ ซื้อมาแล้วก็ ไม่ยอมกินเลย เคยให้อาหารแต่แบบผสมน้ำอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็เลยเกิดปัญหาว่า จะเลี้ยงยังไงให้กินอาหารให้ได้หลากหลายขึ้นครับผม โอ้อิ่มแล้ว นี่ดู ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ นกเขาชวากำพร้า